สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคัตตี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาแปลงโฉมกับคัตตี้นะคะ มาเป็นสาวซันวาซูกันนะคะ ก็เริ่มจากบำรุงผิวก่อนเลยนะคะ ตัวแรกที่ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น First Care ของซันวาซูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพรีเซรั่มอันดับหนึ่งนะคะ ช่วยปลุกสมดุลผิวภายในสู่มหัศจรรย์ผิวภายนอกที่สวยสมบูรณ์แบบนะคะ ทั้ง 5 ประการไม่ว่าจะเป็นให้ผิวเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวา ยืดหยุ่นกระชับกระจ่างใส ริ้วรอยดูจางนะคะ จนสัมผัสได้ถึงความอ่อนเยาว์และผิวสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลงสกินแคร์ตัวอื่นๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็มาถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวไคลแม็กของเราค่ะ นั่นก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนวัตกรรมแรกของโลกจากซันวาซูนะคะ เป็นเซรั่มขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ฟังแล้วอาจจะงงใช่ไหมคะ เดี๋ยวคัตตี้จะมารีวิวให้ดูค่ะ ว่าตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะคะ Luminator Essential Finisher จากซันวาซูนะคะ เป็นนวัตกรรมเซรั่มขั้นตอนสุดท้ายชิ้นแรกและชิ้นเดียวของโลกในตอนนี้นะคะ ยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำมาก่อนนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยเปล่งประกายและก็ช่วย 5 ผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ด้านผิวกระจ่างใสนะคะ ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็แวววาวอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวกระชับนะคะ สดใสไร้จุดด่างดำและที่สำคัญนะคะที่ชอบมากๆเลยนะคะ ผิวจะรู้สึกเรืองรองแล้วก็เปล่งประกายค่ะ พอทาเสร็จนะคะที่จะรู้สึกเลยนะคะว่าผิวเนี่ยตึงกระชับขึ้นมาเลยค่ะ และหน้าเนี่ยนะคะก็จะวาว glow ทันทีค่ะ เหมือนเซเลบเกาหลีเวลาเขาออกเดินพรมแดงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ช่วยโอบอุ้มสกินแคร์ที่เราทามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อล็อกให้อยู่กับผิวแล้วก็ทำให้สกินแคร์ทั้งหมดเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เป็นการทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ถ้าในกลางวันเนี่ยยังสามารถทำหน้าที่เป็น base makeup อีกด้วยนะคะ ถ้าวันชิลๆเนี่ยเราสามารถทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วตามด้วยกันแดดออกจากบ้านไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันที่ไม่ชิลเนี่ยก็อาจจะทา BB ตามหรือทา cushion ตามก็ได้ค่ะ ความรู้สึกแรกที่ทาลงไปบนผิวหน้านะคะคัตตี้รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ เพราะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ และที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้จากวิดีโอคลิปเลยนะคะ ว่าตอนนี้ผิวหน้าคัตตี้วาว glow มากๆค่ะ แต่ขอบอกว่าไม่มันนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยครีมกันแดดค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ลงซันวาซู Even Fair Perfecting Cushion นะคะ เป็นรองพื้นสูตรอัจฉริยะสู่ผลลัพธ์ผิวสวย เรียบเนียนสมบูรณ์แบบยาวนานตลอด 12 ชั่วโมงค่ะ เป็นตลับแบบนี้นะคะ และจะมีพัฟมาให้ค่ะ ใช้พัฟกดกดนะคะ แล้วตัวรองพื้น cushion นั้นก็จะออกมานะคะ แล้วเราก็ทาเบาๆลงไปผิวหน้าค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามในวิดีโอคลิปเลยค่ะ ไปแอบเขียนคิ้วมานะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เติมสีสันให้บนใบหน้านะคะคัตตี้ใช้ตัวนี้ค่ะ ของอีฟแซงนะคะ ทาได้ทั้งแก้มและปากค่ะ ก็จะทำให้แก้มเนี่ยดูชมพูและเลื่อนๆแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอามาทาปากได้ด้วยค่ะ สีปากกับสีแก้มจะได้แมทกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับแคตตี้ในลุคสาวซันวาซูนะคะ เป็นไงบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยก็ผมนะคะก็ดัดลอนปล่อยคลายๆนะคะ แล้วก็หาชุดสีเรียบๆมาใส่แค่นี้ ก็จะเป็นสาวซันวาซูได้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้แคตตี้แต่งหน้าเป็นลุคไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย